ก็สวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ ซึ่งก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมไปเจอบั๊กสุดเกรียนแล้วก็สุดโกงในเกม Minecraft มานะ ก็แบบว่าอยากจะแบ่งปันให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปลองเล่นนะ คือมันโกงจริงๆเลยอะบั๊กนี้ คือบั๊กนี้เนี่ยมันเป็นบั๊กที่เกี่ยวกับการปั๊มของในเกม Minecraft นะ คือคุณผู้ชมนี่เนี่ยขอแค่มีของอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เนี่ยก็สามารถแบบว่าปั๊มทุกอย่างในเกมได้นะ คือมันแบบว่าค่อนข้าง OP เลย ซึ่งบั๊กนี้เนี่ยมันก็เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่จะแบบว่าจะเก็บ achievement ในเกม Minecraft หรือว่าไปทำบั๊กแบบว่าไม่ใช่ดิ เอาแบบว่าไปฟาร์มของแข่งกับเพื่อนนี่เนี่ยบั๊กนี้มันก็แบบว่าตอบโจทย์เลยนะ แล้วก็สิ่งของที่เราควรจะไปเตรียมทำบั๊กนั้น ผมก็ขอให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ก็แบบว่ามันเตรียมไม่มากนั่นแหละ คือเตรียมแค่นี้เลย เตรียมแค่หีบ1อัน แล้วก็แบบว่าถังน้ำอีก2อันนะ คือไอของที่คุณผู้ชมจะทำบั๊กนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเตรียมตามผมก็ได้นะ คือไอที่ผมเตรียมมาเนี่ย คือแบบว่าให้มันดูของแบบเยอะเยอะเฉยๆเนาะ คุณผู้ชมจะเตรียมเป็นว่าเหล็กธรรมดาก็ได้ถ่านธรรมดา 2-3 อันก็ได้เนาะ คือไม่ต้องเตรียมมาเหมือนผมก็ได้ คือจะเตรียมของที่ทำบั๊กนั่นแหละ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลย โอเค ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมนั้นเตรียมแค่หีบกับถังน้ำแล้วก็ของที่จะปั๊มเสร็จแล้วก็ไปเริ่มดูกันเลย ซึ่งก็มายังวิธีของการที่แบบว่าจะทำเจ้าบั๊กกันบ้าง ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยมันก็แบบว่าง่ายเลย คือให้คุณผู้ชมเนี่ยขุดพื้นที่2x2นะ 1 2 3 4 แบบนี้ โอเค พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะวางน้ำไปตรงนี้1อัน 2 อันแบบนี้ แล้วก็วางหีบตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ให้เรานั้นขุดพื้น3บล็อกเนาะ 2มีหินด้วย <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะ ขุดไปเลยหิน โอเค ซึ่งหลังจากที่คุณผู้ชมนั้นได้ทำตามขั้นตอนแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรานั้น save เกมไปเลยนะ save เกมไปเลย โอเค แล้วก็ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ คือขั้นตอนนี้เนี่ยมันก็เร็วไว้หนึ่งนะ ก็จับตาดูแล้วกันอะ ให้เราเข้าโลกไปเลยนะ โอเค พอเราเข้าโลกเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบลงไปเลย ลงไปน้ำแล้วก็เปิดหีบ ใส่ของที่จะทำบั๊กลงไป โอเค ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็ให้แบบว่าหลอดอากาศมันหมดเนาะ แล้วก็ให้หัวใจที่แบบว่าเป็นเลือดของเราเนี่ยมันเหลือแค่3ดวงนะ แล้วทีนี้เนี่ยก็ให้เรานั้นรีบปัดเกมแบบว่าปัดทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้อง save เกม คือแบบปัดทิ้งไปเลยแหละ ก็ตอนนี้เลือดผมเหลือ 5 โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แบบว่าปัดเกมแบบว่าปัดออกไปเลยนะ ไม่แบบ save เกมเลยนะ โอเค ก็มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ ก็รอแบบว่าโลกมันโหลดนะ โอเค มาดูของกันว่าจะได้หรือไม่ นี่ ของของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะ ซึ่งก็บอกว่าได้เลยค่อนข้างเกรียนนะ <laughs> เอาละครับผมนะ ก็ต้องจบแล้วนะครับผมนะสำหรับบั๊กนี้เนาะ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเกรียนเลยสำหรับบั๊กนี้ คือเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่จะแบบว่าเอาไปทำ achievement ในเกม Minecraft หรือว่าปั๊มของชิวๆขี้เกียจหาของนี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบว่าตอบโจทย์เลยนะ ซึ่งก็คลิปในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย